สวัสดีครับ
เฟิงเถิง หลี่สู้กลับบ้านไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องถามมากแล้วนะฉันสงสัยว่าเธอจะกลับเซี่ยงไฮ้แล้วก็หายตัวไปอีก
ดูแข็งแรงมากแล้วนี่หน้าตาก็สดใสขึ้นเยอะเลย ขอบคุณมากนะทั้งหมดนี่ต้องขอบคุณคุณเสี่ยวจางขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอบคุณ
คือผมต้องไปทำธุระที่อื่นก่อนนะครับ
อ๋อค่ะต้องลำบากคุณแล้วนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมขอตัวนะครับ
โอ้ค่ะ
บ๊ายบายนะคะขอบคุณมากค่ะ
เสี่ยวจางดูเป็นคนจริงใจดีนะ แล้วก็ดูเป็นคนดีด้วยเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงน่าดูเลยใช่ไหมคะ
ดูเหมือนเขาจะจบแค่ชั้นมัธยมเลยนะ
อุ้ยแล้วไงเล่าขอแค่เป็นคนขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าถึงเขาจะเป็นแค่คนขับรถในบริษัทแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทไม่ใช่เหรอก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเมื่อกลับบ้านแล้วเขาก็สามารถเปิดร้านรถได้อาจจะกลายเป็นเถ้าแก่น้อยก็ได้เนอะ
พวกเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นเนอะ
เฮ้ยนี่ซันซานเธอกับเสี่ยวจางดูเข้ากันได้ดีออกนะถ้าบอกว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานป้าไม่เชื่อหนูหรอกนะคบกับเขาอยู่ใช่หรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะเราเป็นเพื่อนกันจริงๆนะ เสี่ยวจางมาคอยดูแลเพราะว่า คุณเฟิงเยี่ยให้มาช่วยทุกคนก็ทราบดีนี่คะ ว่าหนูเน่ะเคยช่วยคุณเฟิงเยี่ยเอาไว้เธอเลยอยากตอบแทนน้ำใจเราแม่กับป้าคิดมากเกินไปแล้วนะคะน่าอายจังเลย
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพราะคุณเฟิงเถิง แต่แม่คิดว่าความสัมพันธ์ของลูกไม่เลวเลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เขาดูเหมือนใส่ใจแล้วก็กระตือรือร้นมากด้วย นี่ซันซาน ลูกอายุก็ไม่น้อยแล้วลูกควรจะหาแฟนได้แล้วนะเราจะได้วางใจได้สักทีจริงไหม
คือ ถ้าตอนนี้ ฉันบอกเรื่องความสัมพันธ์กับเฟิงเถิงล่ะมันต้องแปลกมากและอาจจะทำให้พวกท่านตกใจได้เอาไว้บอกพวกท่านวันหลังก็แล้วกัน
ดูสิ
โธ่เอ้ยหนูบอกทุกคนแล้วนี่พวกเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะเพื่อนกัน
เพื่อนเนอะ
เพื่อนร่วมงาน
โอ้ไม่ใช่แฟน
เพื่อนร่วมงานนะ
ไม่ใช่แฟนจริงเหรอ
เพื่อนร่วมงานค่ะ
เสี่ยวจางนี่เป็นใครเหรอ
แฟนของเธอค่ะ
เป็นเพื่อนร่วมงานค่ะ
เสี่ยวจางเพื่อนร่วมงานของซานซาน
ใช่ค่ะ
เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของหนูค่ะ ลุงหวังคะ วางกระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วค่ะ
ครับ
เอากระเป๋าไปเก็บข้างในเลยนะหลี่สู้จะไปไหน
ครับ
พี่ชายฉันโทรมาแล้ว แล้วก็ให้ฉันมาดูแลเธอ
ฉันอยากย้ายออกไป
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเถียงกันนะ ไปโรงพยาบาลก่อน
โรงพยาบาลเหรอ
เฟิงเยี่ยหลี่สู้ ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มารับฉัน ไปเยี่ยมปู่นะ
ยินดีจ้ะ ซานซานเราน่ะอยากไปเยี่ยมปู่ของเธออยู่แล้วนะ
อืมฮะหลี่สู้ทำไมคุณถึงกลับมาก่อนล่ะ
อ๋อ คือ พวกเขายุ่งกันทุกวันเลย ฉันก็เลยคิดว่าอยู่ไปก็รบกวนพวกเขา ดังนั้นก็เลยกลับมาก่อน
อ๋อ อืมหลี่สู้เฟิงเถิงยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ เจิ้นฉีก็ไม่มีเวลาไปเที่ยวกับคุณบ้างเลยเหรอ อืม อืม อืม
ซานซาน
อืม
หลี่สู้เพิ่งกลับมาก็เลยมีอาการเจ็ตแลกน่ะให้เธอพักสักหน่อยนะ
อืม